เราขอชวนแฟนๆ SpokeDark มาใกล้ชิดกับพวกเราให้มากขึ้นนะคะ ด้วยการมาเป็นผู้สนับสนุนของเราค่ะ เพียงกดปุ่ม Become a Supporter นะคะ และรับสิทธิพิเศษในการดูคลิปแบบ Exclusive ค่ะ พร้อมลุ้นรับของพรีเมียมนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เชิญกดลิงก์ที่อยู่ใน description ด้านล่างได้เลยค่ะ SpokeDark ที วี กดไลค์ก็รัก กด Support ยิ่ง Love ค่ะ ก่อนเริ่มนะคะ เรามาทำโพลกันนิดนึงดีกว่าค่ะ ว่าคุณผู้ชมเนี่ยคิดว่าลัทธิขงจื๊อสอนเรื่องอะไรนะคะ กด หนึ่ง การปกครอง กด สอง สัจธรรม กด สาม กำลังภายในค่ะ ในคลิปที่แนะนำลัทธิขงจื๊อนะคะ เราเนี่ยก็ได้แนะนำเนื้อหาสาระและนักคิดคนสำคัญ สาม คนของลัทธิขงจื๊อค่ะ คุณผู้ชมอาจจะเกิดความสงสัยนะคะว่านักคิดคนสำคัญของลัทธินี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นขงจื๊อหรือเม่งจื๊อเนี่ยในยุคที่เขามีชีวิตอยู่ ก็ยังไม่เห็นมีใครสนใจเลย แล้วถ้าเผื่อว่าเป็นแบบนั้นเนี่ยทำไมลัทธิขงจื๊อเนี่ยจึงมีความสำคัญอย่างทุกวันนี้ได้นะคะ แล้วทำไมเนี่ยหลังจากที่ขงจื๊อเสียชีวิตไปแล้วถึง สองพัน กว่าปีเนี่ยก็ยังมีอิทธิพลต่อสังคมจีนอย่างยิ่ง วันนี้เราก็เลยจะมาทำความรู้จักกับพัฒนาการของลัทธิขงจื๊อในประวัติศาสตร์จีนกันค่ะ เราจะคุยเรื่องขงจื๊อนะคะ เราก็ต้องเข้าใจบริบทของแผ่นดินจีนในสมัยของขงจื๊อก่อนค่ะ ประมาณ สามพัน ปีที่แล้วนะคะ ดินแดนที่ปัจจุบันเนี่ยเราเรียกกันว่าประเทศจีนเนี่ยยังไม่มีประเทศที่ชื่อจีนตั้งขึ้นมานะคะ แต่ว่าดินแดนนั้นเนี่ยอยู่ภายใต้ระบบเจ้าขุนมูลนายของราชวงศ์โจวค่ะ ซึ่งคนที่มีอำนาจสูงสุดบนแผ่นดินเนี่ยก็คือกษัตริย์นะคะ หรือที่เรียกว่าเทียนจื่อค่ะ เทียนจื่อเนี่ยก็แปลว่าโอรสสวรรค์นะคะ กษัตริย์เนี่ยสืบทอดอำนาจต่อจากบิดานะคะ ในฐานะลูกชายคนโตของภรรยาคนที่หนึ่งทำการปกครองจากเมืองหลวงค่ะ ส่วนเหล่าน้องๆคนถัดๆมาของกษัตริย์นะคะ ก็จะได้ดินแดนที่แบ่งไว้ให้เป็นนครรัฐต่างๆ ไปปกครองค่ะ ในฐานะเจ้าเมือง เพื่อรักษาความมั่นคงทางการเมืองของชนชั้นปกครองนะคะ ผู้ที่ก่อตั้งราชวงศ์โจวเนี่ยได้แบ่งชนชั้นในสังคมไว้อย่างชัดเจนค่ะ และได้ออกแบบกฎระเบียบทางสังคมที่เรียกว่าหลี่เย่ซึ่งแปลตรงๆก็คือมารยาทและดนตรีของชนชั้นสูงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดงานแต่งงาน งานศพ การรับประทานอาหาร หรือการเล่นและฟังดนตรีนะคะ ก็จะมีกฎที่แต่ละชนชั้นเนี่ยต้องปฏิบัติตามค่ะ คนที่อยู่ในชนชั้นที่ต่ำกว่านะคะ ก็ไม่ควรจะใช้ชีวิตอย่างคนชั้นสูง คนชั้นสูงเนี่ยก็ไม่ควรจะกระทำอะไรที่ผิดกฎระเบียบหรือไม่มีมารยาทอะไรประมาณนี้ ระบบการปกครองของราชวงศ์โจวในยุคแรกๆเนี่ยก็ยังดำเนินไปได้ด้วยดีค่ะ เพราะว่ากษัตริย์และเจ้าเมืองต่างๆเนี่ยก็ล้วนเป็นญาติพี่น้องกันใช่ไหมคะ การเป็นญาติกันหมดเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะไม่รักหรือไม่ชอบหน้ากันจริงๆเนี่ยแต่ว่าตามกฎระเบียบเนี่ยก็ไม่ควรที่จะไปรุกรานเมืองของคนอื่นถูกไหมคะ แต่ว่าพอถึงช่วงประมาณ แปดร้อย ปีก่อนคริสตกาลค่ะ กษัตริย์ที่ชื่อโจโยหวังนะคะ ได้ฉีกกฎระเบียบทุกข้อเลยค่ะ ว่ากันว่านะคะเพียงเพื่อที่จะเอาใจนางสนมเอกค่ะ โจโยหวังเนี่ยสร้างความปั่นป่วนให้กับเจ้าเมืองทั้งหลายอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็แถมยังตั้งลูกของนางสนมเนี่ยเป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์แทนลูกคนโตของภรรยาคนแรกอีกต่างหากค่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเมืองหลวงถูกชนเผ่าอื่นบุกโจมตีนะคะ ก็ไม่มีเจ้าเมืองคนไหนส่งทหารไปช่วยค่ะ จนเมืองหลวงเนี่ยถูกเผาไปหมดสิ้นนะคะ กษัตริย์คนต่อมาจึงต้องย้ายเมืองหลวงไปที่อีกเมืองหนึ่งนะคะ ในภาคตะวันออก นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของยุคที่เรียกว่ายุคราชวงศ์โจวตะวันออกนะคะ ซึ่งก็เป็นยุคที่ ขงจื๊อมีชีวิตอยู่ค่ะ ขงจื๊อนะคะเกิดเมื่อ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาลค่ะ ซึ่งเป็นช่วงกลางของยุคราชวงศ์โจวตะวันออกนะคะ ขงจื๊อเนี่ยทำงานเป็นข้าราชการให้กับเจ้านายคนหนึ่งในนครรัฐหลู่ค่ะ และขงจื๊อเนี่ยเป็นคนที่ชอบแลกเปลี่ยนความรู้นะคะ ทั้งด้านปัญหาบ้านเมืองและจริยธรรมค่ะ ขงจื๊อเนี่ยได้รวบรวมประวัติศาสตร์ของนครรัฐหลู่ไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าชุนชิวค่ะคำว่าชุนชิวเนี่ยแปลว่าฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงนะคะสองฤดูนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เหล่าเจ้าเมืองทั้งหลายเนี่ยจะต้องเข้าไปเยี่ยมกษัตริย์ในเมืองหลวงนะคะ ดังนั้นเหตุการณ์สำคัญสำคัญของคนในราชวงศ์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกิดขึ้นในสองฤดูนี้ค่ะ ชุนชิวเนี่ยเป็นหนังสือประวัติศาสตร์ช่วงต้นของสมัยราชวงศ์โจวตะวันออกนะคะ ที่สำคัญมากๆเลย นักประวัติศาสตร์นะคะ จึงเรียกยุคที่บันทึกไว้ในชุนชิวว่ายุคชุนชิวค่ะ ในยุคชุนชิวนะคะอำนาจของกษัตริย์เนี่ยตกต่ำลงไปมากเลยค่ะ เจ้าเมืองทั้งหลายเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นหัวกษัตริย์เท่าไหร่นะคะ พากันแข่งขันกันสร้างให้นครรัฐของตัวเองเนี่ยเป็นเมืองที่แข็งแกร่งที่สุดค่ะ เพื่อที่จะได้ชนะนครรัฐอื่นในการสงครามนะคะ และภายในนครรัฐต่างๆเนี่ยก็มีพวกเจ้านายชั้นสูงที่แย่งชิงอำนาจกันนะคะ เพื่อที่จะได้ดินแดนและตั้งตนเป็นเจ้าเมืองด้วย มีทั้งสงคราม มีการฆ่ากัน มีการรวมหัวกันแย่งชิงอำนาจนะคะ เกิดขึ้นเป็นประจำค่ะ เรียกได้ว่าในสมัยนี้เนี่ยมือใครยาวสาวได้สาวเอานะคะกฎระเบียบที่เคยมีตั้งไว้กันอย่างเคร่งครัดเนี่ยก็เรียกว่าแทบจะพังทลายลงไปแบบไม่เป็นท่าเลยนะคะ เมื่อบ้านเมืองวุ่นวาย ขงจื๊อเนี่ยก็มีอุดมการณ์สูงสุดค่ะว่าต้องการจะให้สังคมเนี่ยกลับไปเป็นเหมือนช่วงต้นราชวงศ์โจวค่ะ ที่ผู้คนเนี่ยยังเคารพกฎระเบียบหลี่ยูเอะอยู่นะคะ คือคนแต่ละชนชั้นเนี่ยปฏิบัติตามกฎกติกาและมารยาทที่เหมาะสมนะคะ กษัตริย์ปกครองด้วยคุณธรรม เจ้าเมืองเนี่ยต่างนับถือกษัตริย์พี่ดูแลน้อง ลูกกตัญญูต่อพ่อแม่ คือกลับไปสู่ความรุ่งเรืองในอดีตอะไรประมาณนี้นะคะ ในหนังสือชุนชิวเนี่ยมีการบันทึกหลายๆเหตุการณ์ที่ชนชั้นนำเนี่ยกระทำสิ่งที่ผิดกฎระเบียบเพื่อแย่งชิงอำนาจกันนะคะ เช่น เหตุการณ์ฆ่ากันเองของพวกเจ้านายในหนังสือชุนชิวเนี่ยมีบันทึกไว้เยอะถึง สามสิบสาม ครั้งเลยนะคะ ในสังคมจีนสมัยก่อนเนี่ยเชื่อกันว่าถ้าใครที่ทำเรื่องไม่ดีไว้เนี่ยการกระทำนั้นก็จะถูกจดเอาไว้ในหนังสือประวัติศาสตร์ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอายมากนะคะ ถึงแม้ว่าขงจื๊อจะไม่ได้กล่าวโทษหรือวิพากษ์วิจารณ์อะไรเนี่ยแต่ว่าการบันทึกลงไปเนี่ยก็คือการประจานดีๆนี่เองค่ะ นี่ก็คืออีกวิธีหนึ่งนะคะที่ขงจื๊อเนี่ยใช้เผยแพร่อุดมการณ์ทางการเมืองและแนวคิดทางจริยธรรมของตนเองค่ะ ฟังมาถึงตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าโอ้โหขงจื๊อเนี่ยเป็นคนที่ต้องการที่จะรักษากฎระเบียบนะคะต้องการรักษาระบบชนชั้นนะคะเป็นพวกอนุรักษ์นิยมนะคะต่อต้านความเปลี่ยนแปลงด้านสังคมนะคะแต่ถ้าเผื่อว่าจะมองอย่างนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยแฟร์กับขงจื๊อเท่าไหร่นะคะเพราะว่าในยุคชุนชิวเนี่ยสิ่งที่ล้มพังลงไปเนี่ยไม่ใช่แค่กฎระเบียบนะคะแต่ว่าการเมืองและเศรษฐกิจเนี่ยก็กำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เช่นกัน ขงจื๊อเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ได้เปรียบอะไรจากระบบเก่านะคะขงจื๊อไม่ได้ปกป้องระบบเก่าเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง แต่ว่าด้วยความที่เขาต้องการความสงบค่ะทำให้หันกลับไปหาอุดมการณ์ทางการเมืองในยุคโบราณนะคะ ซึ่งเป็นยุคสงบสุขในตำนานเลยอะค่ะ จริงๆเนี่ยจะว่าไปแล้วนะคะขงจื๊อเนี่ยน่าจะเป็น idealist นะคะ เป็นนักอุดมคติมากกว่าที่จะเป็นนักอนุรักษ์นิยมค่ะ จีนในสมัยโบราณนะคะ ถูกปกครองภายใต้ระบบเจ้าขุนมูลนายค่ะ การเรียนหนังสือและการเล่นการเมืองเนี่ยเป็นสิทธิสำหรับชนชั้นสูงเท่านั้นนะคะ สามัญชนและทาสเนี่ยต้องทำงานนะคะ เช่นทำนาหรือทอผ้านะคะ ให้ชนชั้นปกครองไปจนวันตาย แต่เมื่อมาถึงยุคชุนชิวค่ะ เทคโนโลยีการผลิตได้พัฒนาขึ้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้คนทำนาเยอะ หรือว่าไม่จำเป็นต้องใช้คนทอผ้าเยอะๆอย่างเมื่อก่อนอีกแล้วนะคะ คนทั่วไปเนี่ยก็เลยสามารถเรียนหนังสือได้ทำธุรกิจได้ ไม่ต้องถูกควบคุมให้อยู่ติดที่และทำงานให้กับเจ้านายจนตายอีกต่อไปนะคะทำให้คนไปมาหาสู่ระหว่างเมืองมากขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ยพวกเจ้านายก็ต้องการคนมีความสามารถมากขึ้นเพื่อมาบริหารบ้านเมือง ต้องการนโยบายที่ดี ต้องการกลยุทธ์เจ๋งๆนะคะ ต้องการคนที่มีแนวความคิดที่ดีทำให้ไม่ว่าจะเป็นชนชั้นสูงหรือสามัญชนเนี่ยก็สามารถเสนอความคิดเห็นต่อปัญหาบ้านเมืองได้ ในสมัยนี้จึงมีหลายๆลัทธิปรัชญาเกิดขึ้นมานะคะขงจื๊อก็เป็นหนึ่งในนักปรัชญาหลายๆคนที่เกิดขึ้นในสมัยนี้ และจริงๆแล้วเนี่ยแนวคิดของเขาเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นแนวคิดที่ไม่ค่อยถูกใจชนชั้นปกครองเท่าไหร่ค่ะ เพราะในยุคนั้นเนี่ยเจ้านายแต่ละคนก็เพียงต้องการอำนาจนะคะ ต้องการที่จะชนะสงครามนะคะ แต่ว่าวิธีการปกครองที่ขงจื๊อเสนอเนี่ยคือการปกครองด้วยคุณธรรมค่ะ ตั้งกฎระเบียบขึ้นมาและให้สังคมทำตามกฎระเบียบนั้นนะคะ และไม่ได้เพียงสอนให้ชนชั้นล่างเนี่ยนับถือชนชั้นสูงนะคะ แต่ก็ยังเน้นย้ำว่าผู้ปกครองเนี่ยก็ต้องทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ คอยสอนให้ประชาชนทำตามกฎระเบียบ และบ้านเมืองก็จะได้สงบสุขนะคะ ซึ่งก็ไม่ใช่สิ่งที่พวกเจ้านายอยากจะได้ค่ะ ชีวิตทางการเมืองของขงจื๊อเนี่ยก็เลยลำบากนิดนึงนะคะ ไปไหนเนี่ยเจ้าเมืองก็ไม่ค่อยอยากจะเรียกใช้ค่ะ แม้จะไม่ได้ประสบความสำเร็จในการทำงานด้านการเมืองนะคะ ขงจื๊อเนี่ยก็มีชื่อเสียงในทางด้านจริยธรรมค่ะ มีคนอยากจะคุยอยากจะเรียนกับขงจื๊อมากมายนะคะ หลักการสอนของขงจื๊อเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเกิดเป็นชนชั้นใด ไม่ว่าจะรวยหรือจะจนเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันในการได้รับการศึกษาค่ะ เขาจึงมีลูกศิษย์มากมายนะคะ มีลูกศิษย์มากมายกว่า สามพัน คนนะคะ แล้วก็เป็นอาจารย์ที่ได้รับความเคารพนับถืออย่างมากค่ะ ขงจื๊อเนี่ยได้เดินทางระหว่างนครรัฐต่างๆกว่า สิบ ปีนะคะ เพื่อค้นหาเจ้านายสักคนหนึ่งที่จะยอมรับวิธีการปกครองโดยคุณธรรมของเขานะคะ ขงจื๊อเนี่ยไม่ได้เดินทางเพียงคนเดียวนะคะ ไปไหนเนี่ยก็จะพกนักเรียนไปด้วยมากมายค่ะ เดินทางไปถึงไหนขงจื๊อก็จะเปิดคอร์สนะคะ พูดคุยกับนักเรียนในเรื่องต่างๆ หลังจากที่ขงจื๊อเสียชีวิตไปเนี่ยลูกศิษย์ก็ได้รวบรวมคำสอนของเขานะคะ ที่ลูกศิษย์ได้บันทึกไว้เนี่ยเป็นหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ชื่อหลุนวี่นะคะ ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่สำคัญของลัทธิขงจื๊อค่ะ หลังขงจื๊อเสียชีวิตไปไม่กี่ปีนะคะ สังคมจีนเนี่ยก็เข้าสู่ยุคใหม่ค่ะ ที่ชื่อว่ายุคจ้านกัว ซึ่งแปลตรงๆนะคะ ก็คือยุคที่พวกนครรัฐต่างๆเนี่ยรบกันอย่างโหดร้ายเลยค่ะ เป็นช่วงเวลาที่วุ่นวายกว่ายุคชุนชิวซะอีกนะคะ เจ้าเมืองทุกคนเนี่ยต่างก็อยากจะได้ที่ปรึกษาที่ดีนะคะ มีลัทธิปรัชญาต่างๆในยุคนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาอีกหลายลัทธินะคะ มีนักปรัชญาในลัทธิขงจื่อหลักๆที่เกิดขึ้นในยุคนี้เนี่ยสองคนนะคะ ก็คือเม่งจื๊อและซุนจื๊อนะคะ เม่งจื๊อเนี่ยเชื่อว่าคนเราเกิดมาเป็นคนดีโดยธรรมชาติ ถ้าผู้ปกครองปกครองโดยความเมตตาแล้วประชาชนเนี่ยก็จะเป็นรากฐานของบ้านเมือง บ้านเมืองก็จะอยู่ในกฎระเบียบเอง ส่วนซุนจื่อนะคะ คิดว่าความดีงามของมนุษย์เนี่ยไม่ได้มีอยู่โดยธรรมชาติค่ะ เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองที่จะต้องวางกฎระเบียบเพื่อสอนให้ประชาชนมีคุณธรรม แม้สองคนนี้จะคิดต่างกันในเรื่องธรรมชาติของมนุษย์นะคะ แต่ทั้งเม่งจื๊อและซุนจื๊อเนี่ยก็เน้นความสำคัญของการตั้งกฎระเบียบและการสอนให้ประชาชนทำตามกฎระเบียบ อย่างไรก็ตามค่ะในยุคจ้านกัวเนี่ยลัทธิขงจื๊อก็ยังไม่ถูกใจพวกเจ้านายสักทีนะคะ แนวคิดที่พวกเจ้านายนิยมมากที่สุดคือแนวคิดที่เรียกว่าลัทธิฝ่าค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยแนวคิดของลัทธิฝ่าเนี่ยก็พัฒนาจากลัทธิขงจื๊อนั่นแหละ นักการเมืองลัทธิฝ่าบางคนเนี่ยยังเป็นนักเรียนของซุนจื๊อด้วยนะคะ ทั้งลัทธิขงจื๊อและลัทธิฝ่าเนี่ยก็เน้นความสำคัญของการตั้งกฎระเบียบและการทำตามระเบียบในสังคมนะคะ แต่ที่ต่างกันก็คือลัทธิฝ่าเนี่ยเสนอให้ใช้กฎหมายที่เข้มงวดและใช้การลงโทษอย่างรุนแรงเพื่อให้ประชาชนเชื่อฟังค่ะ นครรัฐแรกที่เอาแนวคิดของลัทธิฝ่ามาใช้จนสำเร็จในตอนนั้นนะคะ ก็คือนครรัฐฉินนะคะ เมื่อ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาลค่ะ ต่อมาเจ้าเมืองฉินนะคะ ก็รบชนะอีก หก เมืองค่ะ ตั้งราชวงศ์ฉินขึ้นมานะคะ และตั้งตัวเองเป็นฮ่องเต้คนแรกในประวัติศาสตร์จีนค่ะ ซึ่งก็คือจินซีฮ่องเต้หรือฉินชีว่างตี่นะคะ ที่เรารู้จักกันนี่แหละค่ะ การปกครองด้วยความรุนแรงของจินซีฮ่องเต้นะคะทำให้เขาโดนพวกบัณฑิตลัทธิขงจื๊อเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะ จึงเกิดเหตุการณ์ที่ฮ่องเต้สั่งให้ปราบปรามลัทธิขงจื๊อนะคะ ที่เรียกว่าเผาตำราฝังบัณฑิตค่ะ แต่ว่าราชวงศ์ฉินเนี่ยอยู่ได้ไม่กี่ปีนะคะ ก็เป็นอันล้มไป เพราะว่ามีการต่อต้านจากสังคมค่ะ ช่วงหลังก็มีราชวงศ์ฮั่นขึ้นมาแทนนะคะ ลัทธิขงจื๊อก็ได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ในสมัยจักรพรรดิฮั่นอู่ค่ะฮ่องเต้คนที่เจ็ดของราชวงศ์ฮั่นนะคะ ได้รับคำแนะนำจากนักคิดที่ชื่อว่าต่งจ้งซูค่ะ โดยต่งจ้งซูเนี่ยเอาแนวคิดของขงจื๊อผสมกับแนวคิดบางส่วนจากลัทธิฝ่าและลัทธิเต๋านะคะ กลายเป็นลัทธิขงจื๊อรุ่นใหม่ค่ะ เอามาสร้างเป็นแนวคิดหลักของจักรพรรดินะคะ ใช้ในการศึกษาและเป็นหลักในการสอบคัดเลือกคนเข้ารับราชการนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยลัทธิขงจื๊อก็กลายเป็นกระแสหลักของสังคมจีนตลอด สองพัน ปีที่ผ่านมาค่ะ หลายคนสงสัยว่าทำไมก่อนหน้านี้ไม่มีเจ้านายคนไหนสนใจลัทธิขงจื๊อนะคะทำไมในราชวงศ์ฮั่นเนี่ยถึงหันมาเริ่มสนใจและนับถือนะคะ สาเหตุหลักก็คือสภาพแวดล้อมทางการเมืองเปลี่ยนไปค่ะ ตั้งแต่ยุคจินซีฮ่องเต้นะคะ สังคมจีนเนี่ยก็เปลี่ยนจากระบอบเจ้าขุนมูลนายนะคะ เข้าสู่ระบบเผด็จการที่บริหารผ่านข้าราชการนะคะ จากสมัยที่มีหลายๆนครรัฐแย่งชิงอำนาจกัน ก็เข้าสู่ยุคสมัยที่อำนาจทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับคนคนเดียวนั่นก็คือฮ่องเต้ สิ่งที่ผู้ปกครองต้องการตอนนี้นะคะ ไม่ใช่วิธีการที่จะเอาชนะศัตรูนะคะ แต่ว่าคืออำนาจในทางศีลธรรมนะคะ เพื่อนำมาอ้างความชอบธรรมในการรักษาไว้ซึ่งอำนาจของตน ผ่านกฎระเบียบสังคมและการศึกษาอย่างมีระบบค่ะ เรื่องของคุณธรรมนะคะ เช่น ความเคารพและการปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ลัทธิขงจื๊อเน้นย้ำนะคะ จึงเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของคนจีนค่ะ และในยุคหลังๆนะคะ ก็ได้รับการผสมผสานเข้ากับศาสนาพุทธและศาสนาเต๋าอีกนะคะ จนกลายเป็นองค์ประกอบสำคัญในสังคมจีนไปในที่สุดค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ไม่มีทางหรอกค่ะที่ลัทธิหรือแนวคิดหรือแม้แต่ศาสนาใดๆนะคะ จะยืนยงมาได้นานถึง สองพัน ปี โดยที่ไม่มีใครวิพากษ์วิจารณ์เลยนะคะ หลังๆเนี่ยเริ่มจะมีนักปรัชญาหัวก้าวหน้านะคะ บอกว่าคำสอนของขงจื๊อเนี่ยได้ถูกนำมาอ้างเพื่อรักษาอำนาจของชนชั้นปกครองนะคะ โดยที่ละเลยบริบทของสังคมในสมัยต่อๆมา ลัทธิขงจื๊อเนี่ยเริ่มเป็นแนวคิดที่ล้าหลังนะคะ และสร้างปัญหาให้กับสังคม ซึ่งก็คงจะไม่ใช่ความตั้งใจของขงจื๊อหรอกค่ะ มาถึงศตวรรษที่ สิบเก้า นะคะ ช่วงปลายของสมัยราชวงศ์ชิงค่ะ จีนเนี่ยได้แพ้สงครามกับประเทศตะวันตกนะคะ และญี่ปุ่นด้วย ทำให้ผู้ปกครองจีนเนี่ยตัดสินใจว่าจะต้อง modernize ประเทศ จะต้องเปิดรับแนวคิดของตะวันตกเนี่ยเข้ามาในสังคมของตัวเองนะคะ โดยที่มีการส่งนักเรียนไปเรียนต่อในต่างประเทศนะคะ แล้วก็เมื่อนักเรียนไปเรียนเนี่ย แล้วก็รับระบบความคิดแบบตะวันตกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแนวคิดประชาธิปไตย หรือว่าสิทธิสตรี หรือว่าแนวคิดเกี่ยวกับคอมมิวนิสต์นะคะ นักเรียนนอกเหล่านี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นภัยต่อระบบเก่าไปซะอีกค่ะ กระแสการต่อต้านระบบฮ่องเต้ในสังคมจีนเนี่ยก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายเนี่ยก็เกิดการปฏิวัติซินไห้นะคะ ที่นำโดยซุนยัตเซนนะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะ มีการล้มล้างราชวงศ์ชิงนะคะ แล้วก็ตั้งสาธารณรัฐจีนขึ้นมาค่ะ จบระบบฮ่องเต้ในประเทศจีนไปในที่สุดค่ะ ก็อย่างที่ได้เล่าให้ฟังไปแล้วนะคะว่าในระยะเวลา สองพัน ปีเนี่ยนะคะลัทธิขงจื๊อเนี่ยก็ได้เป็นเครื่องมือหนึ่งนะคะของผู้ปกครองนะคะเพื่อใช้รักษาระบบการปกครองของฮ่องเต้นะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อรัฐบาลสาธารณรัฐจีนถูกตั้งขึ้นค่ะก็ได้ประกาศยกเลิกกฎระเบียบสังคมที่ล้าหลังนะคะรวมถึงได้ยกเลิกการบูชาขงจื๊อนะคะและการสอนวิชาขงจื๊อในโรงเรียนด้วยหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งค่ะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า นะคะก็เกิดขบวนการวัฒนธรรมใหม่ค่ะหรือขบวนการนักศึกษา สี่ พฤษภาคมนะคะที่เรียกร้องการล้มล้างลัทธิขงจื๊อนะคะเพื่อเอาแนวคิดแบบอนุรักษ์นิยมออกไปจากสังคมจีนและสร้างวัฒนธรรมใหม่ให้จีนเป็นประเทศที่เจริญและทันสมัยค่ะแต่ในช่วงที่กระแสโจมตีลัทธิขงจื๊อภายใต้รัฐบาลสาธารณรัฐจีนนะคะจริงๆแล้วก็ไม่นานเท่าไหร่ค่ะเพราะหลังจากที่ซุนยัตเซนเสียชีวิตไปแล้วนะคะก็เกิดความขัดแย้งระหว่างพรรคก๊กมินตั๋งที่นำโดยเจียงไคเชกและพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่นำโดยเหมาเจ๋อตงค่ะจนเกิดเป็นสงครามกลางเมืองนะคะในปี หนึ่งพันเก้า เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ เพื่ออ้างความถูกต้องของตนนะคะ เจียงไคเชกเนี่ยจึงดึงเอาลัทธิขงจื๊อกลับเข้ามาในสังคมค่ะ รัฐบาลเจียงไคเชกเริ่มนโยบายที่ชื่อการปฏิวัติชีวิตแบบใหม่นะคะ หรือ The New Life Movement ค่ะ ที่เน้นกฎระเบียบทางสังคมนะคะ และการเคารพวัฒนธรรมโบราณของจีนค่ะ ส่วนพรรคคอมมิวนิสต์จีนค่ะ ซึ่งเป็นฝ่ายที่มีอุดมการณ์ล้มล้างกฎระเบียบชนชั้นนะคะ ไปให้หมดจากสังคมจีนนะคะ ก็โดนเจียงไคเชกตราหน้าว่าเป็นพวกทำลายวัฒนธรรมของชาติค่ะ บทสรุปของสงครามกลางเมืองนะคะ สุดท้ายเหมาเจ๋อตงนำพรรคคอมมิวนิสต์จีนชนะสงครามกลางเมือง แล้วนำจีนเข้าสู่ระบอบคอมมิวนิสต์ค่ะ ตั้งชื่อประเทศขึ้นมาใหม่ว่าสาธารณรัฐประชาชนจีนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ โดยในสมัยที่เหมาเป็นผู้นำเนี่ยจีนแผ่นดินใหญ่ปฏิบัติตามหลักคอมมิวนิสต์แบบเหมาอย่างเต็มที่เลยค่ะลัทธิขงจื๊อนะคะ ซึ่งถูกมองว่าเป็นลัทธิที่รักษาระบบชนชั้นนะคะ ของสังคมจีนโบราณเนี่ยจึงถือว่าไม่มีพื้นที่ให้ยืนได้นะคะ ในจีนแผ่นดินใหญ่ซึ่งได้เข้าสู่ระบอบคอมมิวนิสต์ค่ะ มีการเผาตำราขงจื๊อเป็นจำนวนมากนะคะ ในช่วงการปฏิวัติวัฒนธรรมด้วย ส่วนพรรคก๊กมินตั๋งนะคะ ที่หนีข้ามไปที่ไต้หวันค่ะ ก็ได้จัดตั้งระบบการศึกษาที่เน้นลัทธิขงจื๊อนะคะ ให้เป็นวัฒนธรรมแห่งชาตินะคะ แล้วก็อ้างตนนะคะ เป็นผู้สืบทอดความเป็นชาติจีนที่แท้ทรูนะคะ บอกว่าจีนที่เป็นระบอบคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นจีนปลอมค่ะ หลังจากที่เหมาเจ๋อตงเสียชีวิตนะคะ เติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนคนต่อมาค่ะ เติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยได้ตัดสินใจเปิดประเทศนะคะ รับการลงทุนจากต่างชาติค่ะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนะคะ การเปลี่ยนแปลงในอุดมการณ์ทางการเมืองของรัฐบาลเนี่ย การลดความเข้มข้นของแนวคิดแบบคอมมิวนิสต์สุดโต่งแบบเหมาลงนะคะ คือลดความเข้มข้นของอุดมการณ์คอมมิวนิสต์เนี่ยกลับทำให้ประเพณีและวัฒนธรรมโบราณต่างๆ รวมถึงลัทธิขงจื๊อนะคะ ได้รับการฟื้นฟูในจีนแผ่นดินใหญ่อีกครั้งหนึ่งค่ะ รัฐบาลจีนเริ่มเห็นคุณค่าของลัทธิขงจื๊อขึ้นมาค่ะ เนื่องจากความนิยมในลัทธิขงจื๊อนะคะ ก็มีโครงการวิจัย มีการศึกษาแนวคิดของลัทธิขงจื๊อที่สนับสนุนโดยรัฐบาลเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ หลังๆเนี่ยก็เริ่มนำเอาลัทธิขงจื๊อมาเป็นสัญลักษณ์ในการช่วยเผยแพร่วัฒนธรรมจีนให้ไปถึงต่างประเทศนะคะ ซึ่งก็คือสถาบันขงจื๊อที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะ สิ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือเหมาเจ๋อตงเนี่ยเคยพูดไว้ว่าเรานักคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยได้อำนาจมาจากการโจมตีลัทธิขงจื๊อ แต่ถ้าวันไหนที่เราเจอปัญหาในการปกครอง แล้วเราต้องกลับไปเอาลัทธิขงจื๊อมาอ้างความถูกต้องเนี่ยสำหรับพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็ถือได้ว่าจบเกมแล้วนะ หลังจากที่ฟังมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเรามาทำโพลอีกอันนึงกันดีกว่านะคะคำถามคือคุณคิดว่าคอมมิวนิสต์กับขงจื๊อเนี่ยไปด้วยกันได้หรือไม่ค่ะ กดหนึ่งค่ะ ถ้าคุณคิดว่าก็ได้นะพอหยวนหยวนน่ะกดสองถ้าคุณคิดว่าประหลาดเกิน กดสามนะคะ ถ้าคุณคิดว่าอะไรแท้อะไรไม่แท้ใครจะไปรู้ อย่าไปแคร์เลย ก็เป็นเรื่องน่าคิดนะคะ ขงจื๊อเนี่ยเป็นปราชญ์ที่ได้รับเกียรติให้ถูกเผาหนังสือโดยจอมเผด็จการถึงสองคนนะคะ คือจินซีฮ่องเต้และเหมาเจ๋อตงนะคะ แล้วยังสามารถกลับมายืนหยัดเป็นทูตวัฒนธรรมอันดับหนึ่งของจีนได้ในปัจจุบันค่ะ หลังจากที่เหมาตายไปแล้วหลายสิบปีนะคะ และจินซีฮ่องเต้เนี่ยตายไปแล้ว สองพัน กว่าปีค่ะ คุณผู้ชมคิดยังไงคะ คิดว่าประเทศจีนปัจจุบันเนี่ยกลับมานับถือขงจื๊อเพราะว่าเจริญขึ้นแล้วก็อยากจะรักษาวัฒนธรรมแห่งชาติที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนาน หรือว่าเริ่มมีปัญหาทางด้านการปกครองอย่างที่เหมาเจ๋อตงบอก ถ้าใครชอบคลิปสาระความรู้ดีๆจาก SpokeDark นะคะ ก็ช่วยกันกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ค่ะ กดเลยค่ะ